วันนี้ก็ออกมาทำงาน ทางเส้น ถนนสุขุมวิท แถวซอย นานา ก็จะไปที่โรงแรมเอเชียไปหาลูกค้า นี่ก็ออกมาพอได้ออกได้อันนี้ก็ออกมาได้พอสมควรละ ถ่ายให้ดู ถนนหนทางในกรุงเทพ ช่วงที่มีโควิด ตรงนี้ก็ตรง สถานีรถไฟฟ้าซอยนานา คนก็จะ เงียบๆกันช่วงนึงเงียบๆกันนิดนึงเพราะว่า ตอนนี้รัฐบาลก็ให้ work from home เน้นให้ทำงานกันที่บ้านไม่อยากให้ออกมาข้างนอกเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด แต่ก็ คนก็ยังเยอะๆอยู่นะครับก็ไม่น้อยเท่าไหร่แต่รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะว่า โรงเรียนหยุด โรงเรียนก็หยุดราชการบางส่วนก็หยุดมันก็ทำให้ถนนโล่งขึ้น แต่แท็กซี่ก็ยังเยอะอยู่นะเห็นไปไม่ได้ work from บ้านเลย home แท็กซี่ <laughs> อยู่บ้านอดตาย นี่ก็มาถึง เพลินจิตย่านเพลินจิตชิดลม นี่ก็จะ 11:30 กว่าๆนัดลูกค้าไว้ก่อนเที่ยงจะทันไหมเนี่ย ก็ถ่ายให้ดูการจราจรในกรุงเทพสำหรับ ผู้ชมบางท่านหรือว่าเพื่อนๆที่ว่าอยู่ต่างจังหวัด อยากเห็นการจราจรในกรุงเทพช่วงเที่ยงๆเป็นยังไง ช่วงโควิดเป็นยังไง ย่านเพลินจิตถนนหนทางก็ถือว่าเจริญใช้ได้ครับ ตึกรามบ้านช่องใหญ่โต ออฟฟิศ โรงแรม ออฟฟิศให้เช่าก็เยอะ บางบริษัทเขาก็มี โรงงานอยู่ตามต่างจังหวัดแต่ออฟฟิศก็อยู่กรุงเทพ เพื่อให้ ลูกค้ามาติดต่อได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัด มาติดต่อที่ออฟฟิศได้เลย ไปกัน โอเคก็ถึงแล้วสี่แยกพระพรหมตรงนี้ ซ้ายมือผมข้างหน้าตรงสี่แยกข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นศาลพระพรหม ครับ ถ่ายให้ดูกันยาวๆรถก็ติดใช้ได้ ก็จะมาถึงละเดี๋ยวขวามือข้างหน้าเลี้ยวไปก็ถึงละ ครับตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกปทุมวันก็ซ้ายมือก็จะเป็นมาบนคลอง ครับขวามือก็วังสระปทุมแล้วก็ถึงโรงแรมเอเชียละ ครับคนก็เยอะ รถก็เยอะครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ ขวามือที่เห็นต้นไม้เยอะนี่ก็วังสระปทุมวังของพระเทพอยู่ ครับอันนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานหัวช้าง ข้างหน้าเราก็จะถึงแล้วโรงแรมเอเชีย ซ้ายมือ ข้ามไปแล้วสะพานหัวช้าง ข้างหน้าเห็นป้ายกันโรงแรมเอเชียซ้ายมือถึงละเดี๋ยววนเข้าไป ก็ถึงแล้ว ข้างในอาคารก็จะมืดนิดนึง โอเค เดี๋ยวค่อยคุย ขับรถขึ้นไปจอดชั้น 3 ถ่ายให้ดู ที่จอดรถก็จะหายากนิดนึง ตามอาคารที่เช่าแบบเนี้ย ก็ส่วนมากที่จอดรถก็จะกันไว้ให้กับ ออฟฟิศหรือว่าสำนักงานที่เช่าอยู่ในตึกเนี่ย ถ้าเรามาติดต่อแบบนี้ก็หาไปเถอะกว่าจะว่าง ชั้นบนๆนู้นแหละ โอเค เจอแล้ว โอเค ออกจากหาลูกค้าเสร็จปุ๊บก็จะกลับบ้านแล้วคราวนี้ นี่ก็วิ่งมาทางเส้น มุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ น่าจะเส้นพหลโยธินนะ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศริม กรุงเทพถนนหนทางในกรุงเทพสำหรับ เพื่อนๆที่ ไม่ได้อยู่กรุงเทพนาน เคยมาทำงานกรุงเทพแล้วก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัด อันนี้ก็สถานีรถไฟฟ้าพญาไท คนก็เยอะ ถ่ายให้ดูเก็บบรรยากาศ ช่วงโควิด คนก็จะหงอยๆหน่อย เงียบๆไม่ค่อยมีคนกันเท่าไหร่ นี่ก็มุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยนะครับ นี่ก็เพิ่งถึงแยกถนนศรีอยุธยา ไฟแดงอีกแล้ว ติดไฟแดงนี่ก็นานเหมือนกันแหละ
สนามส่วนนี้จะใช้เวลาเร็วที่สุดประมาณ
อีกตั้ง43 วิ
เป็นพื้นที่ต้นแบบนำร่องค่ะ
แยกศรีอยุธยาตรงไปก็อนุสาวรีย์ชัย
ก็ช่วยเป็นผู้ออกแบบรายละเอียดฟังก์ชันอื่นๆนะคะที่ต้องมี
อยู่ในกรุงเทพก็จะเซ็งนิดนึงติดไฟแดงแบบเนี้ย ไฟเขียวแล้วเราก็เดินทางกันต่อ แยกหน้าก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยละ โล่งๆช่วงบ่ายๆตอนนี้ก็บ่ายโมง ถ่ายให้ดูบรรยากาศในกรุงเทพกัน นี่ก็สถานีอนุสาวรีย์ชัยละ ข้างหน้าก็แยกอนุสาวรีย์ชัย
เสียชีวิต2 รายอาการสาหัส1 รายย่านวังหินเกี่ยวข้องยาเคนมผงแต่ยังไม่พบข้อมูลเชื่อมโยงพื้นที่คุณธิตารีแสงสว่างรายงานค่ะ
สำหรับอนุสาวรีย์ชัยนี่ก็เป็นจุดศูนย์รวมของ หลายๆอย่างนะ ใครมารถตู้รถอะไรก็ มาต่อที่อนุสาวรีย์ชัยกันเยอะ จะไปไหนไปไหนก็ลงอนุสาวรีย์ชัย ก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมอีกจุดหนึ่ง ติดไฟแดงอีกแล้ว นะครับข้างหน้าก็ถึงแล้วอนุสาวรีย์ชัยเปลี่ยนแปลงไปไหมครับเพื่อนๆสำหรับท่านที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพนานละ ผมก็จะถ่ายให้ดูวนๆนะผมอ้อมไปละ โอเคนะครับแค่นี้ก่อน จบคลิปแค่นี้ก่อน